ช่องเจ็ดจัดเต็มเหนี่ยว ขนทัพละครฟอร์มเด็ดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณภาพแน่นจอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่องเจ็ด เอช ดี จัดทัพละครฟอร์มพรีเมียมครบทุกรสชาติเอาใจแฟนละคร ยกขบวนนักแสดงแม่เหล็กขวัญใจแฟนๆ รวมทั้งผลักดันนักแสดงรุ่นใหม่โชว์ฝีมือแน่นจอ คัดสรรเพื่อผู้ชมหลังจากปีที่ผ่านมายืนหยัดยืนหนึ่งเรื่องละครโกยทั้งเรตติ้งและกระแสโซเชียล ปีนี้ยังคงจัดเต็ม พร้อมจัดทัพละครหลากหลายรสในช่วงละครหลังข่าวภาคค่ำและละครก่อนข่าวภาคค่ำ ที่แฟนๆ ต้องเตรียมรีโมทให้ดี เพราะฟอร์มเด็ดฟอร์มปังมาแบบเต็มคาราเบลจริงๆ เริ่มจากละครหลังข่าวภาคค่ำที่รวมความหลากหลายรสไว้แบบจัดเต็มฟอร์มอลังตั้งแต่เปิดตัวจัดหนักด้วยทัพนักแสดงคุณภาพ มีทั้งหมดกี่เรื่องไปดูกันเลย เริ่มจากละครสุดโรแมนติกลมพัดผ่านดาว ที่ได้นางเอกซุปตาร์อันดับหนึ่งของเมืองไทย อั้มพัชราภา ประกบพระเอกเสน่ห์แรงเข้มหัสวีร์ และพระเอกตลอดกาล ติ๊กเจษฎาภรณ์ ที่กลับมาช่อง เจ็ด เอช ดี อีกครั้ง นอกจากร่วมแสดงนำแล้ว ยังรับหน้าที่ผู้ผลิตละครของเรื่องนี้อีกด้วย ลงจอเมื่อไหร่แฟนช่อง เจ็ด เอช ดี ห้ามพลาดเชียว มาต่อกันที่ละครโรแมนติกพีเรียดฟอร์มยักษ์แห่งปี เพตรานฤมิต ที่นำพระนางเคมีกระจายกลับมาพบกันอีกครั้ง ไมค์ ภัทรเดช ในบทบาทคนหลวงผู้ยึดมั่นในรักเดียว และมุกดานลินลักษณ์ ในบทบาทหญิงสาวสุดโก๊ะที่ข้ามเวลามาพบรักแท้ และการพลิกบทบาทมาร้ายสุดขั้วของแม็กกี้อาภา อีกหนึ่งละครฟอร์มใหญ่ เมืองแก้ว จับคู่เคมีใหม่ เข้มหัสวีร์ประกบพิงค์พลอยปภาวดี และนักแสดงฝีมือดีอีกมากมาย รับประกันความสนุกแน่นอน ละครดราม่าลึกลับฟอร์มใหญ่สร้อยนาคี เรื่องราวระหว่างพญานาคกับมนุษย์ที่ก่อเกิดเป็นความรักความแค้น ข้ามภพข้ามชาติ นำแสดงโดยนาวทิสานาฏกับบทบาทสุดท้าทายยิ่งใหญ่กว่าเดิม จากแม่เบี้ยสู่นางนาคี เสริมทัพนักแสดงมากฝีมือ แคทริยาอิงลิช พร้อมด้วยนักแสดงนิวเจนของช่อง เจ็ด เอช ดี บิววรพล และการ์ตูนณัฐชาที่จะมาปะทะฝีมือกับรุ่นพี่ อีกหนึ่งละครพีเรียดฟอร์มปัง ที่ปลุกตำนานความเข้มข้นหยิบละครดราม่าเรื่องดังในตำนาน รอยรักรอยบาป ที่เคยสร้างปรากฏการณ์ส่งเจี๊ยบโสภินภา ผู้สวมบทบาทคุณหญิงระยา ขึ้นรับรางวัลจากเวทีระดับเอเชียมาแล้ว ครั้งนี้ได้เจี๊ยบพิจิตรากลับมาร่วมงานกับทางช่องเจ็ดอีกครั้ง หลังจากสร้างกระแสความปังจากฟ้ามีตะวัน ครั้งนี้มารับบทบาทคุณหญิงระยาที่เป็นตำนานร่วมด้วยฟลุคเกริกพล รับบทพระยาวิสุทธิ์ ผู้มากภรรยาร่วมด้วย เกต พสิตา กุ๊กกิ๊ก กชกร พลอย ลันดาภา พร้อมนักแสดงนำรุ่นลูก ภูมิ เกียรติภูมิ และปิ่น ชลินพร ในรอยทราย ละครโรแมนติกดราม่า ครบทั้งแอคชั่นสุดเท่ และความรักสุดดราม่า นำแสดงโดยไมค์ ภัทรเดช ในบทบาทฝาแฝดที่ต่างกันสุดขั้วครั้งนี้ โคจรมาพบกับนางเอกลุคเกาหลี ฐิสา วริฏฐิสา และนางเอกดาวรุ่งสกายมาเรีย ส่วนแฟนละครแอคชั่นฟอร์มดีที่หลายคนรอคอย แม่โขง ที่การันตีความเข้มข้นของบทละครโดยผู้เขียนบทเสาห้า งานนี้ผสมผสานบู๊สุดทันสมัยกับความเชื่อลึกลับ ตื่นตาไปกับ ซี จี พญานาคสุดอลังการ นำแสดงโดยมิกค์ ทองระย้า ที่กลับมารับบทละครแอคชั่นอีกครั้ง และพระเอกนักบู๊สุดดุดัน หลุยส์ เฮด ประกบคู่กับนางเอกสายฝีมือ เปรี้ยว ทัศนียา และนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่ง เพลิงไพร ละครน้ำดีแอคชั่นสุดเร้าใจ ที่มาพร้อมเรื่องราวเข้มข้นของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ยอมเสียสละแม้กระทั่งชีวิต เพื่อรักษาผืนป่าให้คงอยู่ การพบกันครั้งแรกของเอส กันตพงศ์และปูเป้เกษริน ร่วมด้วยบอส ชนกันต์และมิ้นท์ พรทิวา ละครแอคชั่นพีเรียดเรื่องฤทัยบดี เตรียมจัดเต็มทั้ง ซี จี สุดแพรวพราวและบู๊แอคชั่นสุดมัน กับการพบกันของพระนางดาวรุ่งสี่คน โดนัท ภัทรพล กานต์ ณัฐชา และบิว ณัฐพล ที่สร้างปรากฏการณ์ความปังจากเสาห้า และได้นางเอกหน้าหวานดาวรุ่ง เจนนี่ ชยิสลามาร่วมสร้างเคมีใหม่ กล้าผาเหล็ก ละครแอคชั่นดราม่าสุดมัน นำแสดงโดยบูม กิตก้องและฮาน่า ลีวิท กลับมาบู๊ร่วมกันอีกครั้ง แคนสองแผ่นดิน ละครแอคชั่นดราม่า นำแสดงโดยเจนใหม่น่าจับตามอง โอ๊ต ชาคริต และฤทธิ์ วิชยพงศ์ กับบทบาทแอคชั่นดราม่าระหว่างสายเลือดที่พลัดพรากและต้องกลายมาเป็นศัตรูกัน โดยไม่รู้ตัว ร่วมด้วยนางเอก มะเหมี่ยว พรชดา ละครบู๊แอคชั่นปล้นครั้งสุดท้าย มาเอาใจสายบู๊ นำแสดงโดยออฟ ชนะพล ปูเป้ เกษริน ฮักหลาย มายเลดี้ ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ จับยูโร ยศวรรธน์ประกบคู่กับนางเอกสาวดาวรุ่งสายฝีมือ พะพาย รมิดาครั้งแรก มาพร้อมกับบรรยากาศม่วนๆ ที่จะได้เห็นหนุ่มยูโรเว้าอีสานแบบจัดเต็ม รับประกันว่าคู่พระนางเคมีใหม่ยูโรพะพายตกหัวใจแฟนๆ ได้อย่างแน่นอน ต่อด้วยละครแผนลวงบ่วงมารยา พบกับความโรแมนติก ชวนฟินและความเข้มข้นในการตามหาอาชญากรตัวจริง พร้อมแง่มุมของอาชีพตำรวจและดาราที่ไม่ได้สวยหรูเหมือนอย่างที่คิด เป็นการจับคู่กันครั้งแรกของพระเอกสายฝีมือ ธันวา สุริยจักรกับนางเอกดาวรุ่งเคมีดีดี พิ้งค์พลอย ปภาวดี และการกลับมาของช่องเจ็ดอีกครั้งของไผ่พาทิต ไฟน้ำค้างละครแนวโรแมนติกดราม่า ดึงพระเอกสุดฮอต ยูโร ยศวรรธน์มาประกบคู่กับนางเอกเคมีสาธารณะ มุกดา นลินลักษณ์เป็นครั้งแรก เรื่องราวความเข้มข้นครบรสดราม่าจัดเต็ม และเรื่องรักสุดซาบซึ้งที่เริ่มต้นจากการเข้าใจผิด งานนี้มีฉากรักให้ผู้ชมเตรียมฟินกันแน่นอน รักในรอยลวง ละครสืบสวนสอบสวนเนื้อหาเข้มข้นหักมุมแนวถนัดมาเอาใจแฟนๆ กับการพบกันครั้งแรกของพระเอกเคมีสาธารณะ แบงค์อาทิตย์ และนางเอกดาวรุ่งมาแรง แอนน่า และอีกหนึ่งเรื่องคุณแม่แก้ขัดละครโรแมนติก ที่แทรกเรื่องการสืบสวนสอบสวนพร้อมคอมเมดี้ ชวนให้ลุ้นตลอดเวลาโดยมีแดดดี้มาดขรึม เอส กันตพงศ์ ที่จะมาถ่ายทอดบทคุณหมอและคุณพ่อสุดอบอุ่น คู่กับสกายมาเรีย สาวจอมโก๊ะ ที่ดูไม่เข้ากับเขาแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นคุณแม่แก้ขัดที่น่ารัก และเหมาะสมกันที่สุด ทุกอณูฤทัย ละครโรแมนติกดราม่าแอคชั่น ละครน้ำดีที่ส่งเสริมการต่อต้านทุจริตและการต่อสู้เพื่อความถูกต้อง ได้สองพระนางจินจินนะกับฮาน่าลีวิท โคจรมาพบกันอีกครั้ง โดยฮาน่าจะถ่ายทอดเรื่องราวของปลัดหญิงคนแรกของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อย ที่จะเชิดชูคุณค่าของผู้หญิงที่แท้จริง การันตีทั้งบทบู๊และบทรัก ด้านละครก่อนขาวภาคค่ำ ละครโรแมนติกแฟนตาซีมนตราตะเกียงแก้ว ที่ได้นักแสดงเลือดใหม่ช่อง เจ็ด เอช ดี มาร่วมกันสร้างสีสันความสนุกในภาคต่อตอนจบของสาวน้อยในตะเกียงแก้ว ละครแฟนตาซีเมืองแม่มดที่แฟนละครรอคอย ภูมิเกียรติภูมิพบกานต์ณัฐชา ร่วมด้วยไตรจักรภัทรและเชอเชอรีน ละครแฟนตาซีฟอร์มเด็ดอีกเรื่องหนึ่ง มนตราฟ้าฟื้น ที่คืนชีพให้ขุนแผนกลับมามีชีวิตในโลกของละครอีกครั้ง จัดเต็มทั้งภูตผี ซี จี และมนต์คาถา นำโดย โอ๊ต รัตที แก้ม ญาณิสา ฝ้ายสุภาพร ที่มาในบทบาทหญิงงามในวรรณคดี เตรียมรอยยิ้มไปกับละครรีเมคที่จะกลับมาสร้างสีสันให้กับผู้ชมอีกครั้ง รักแท้แซ่บหลาย รับประกันความนัวนำแสดงโดยพระเอกมาดเข้ม โอ๊ต รัตที จับคู่นางเอกหน้าคม เกรซ พศิตา แม่ปูเปรี้ยวละครโรแมนติก จับโหนธนากรดันน้องใหม่สมายศศินาขึ้นแท่นนางเอกละครก่อนขาวเต็มตัว ละครน่ารักโรแมนติกรักซ่อนรส ได้ออฟชนะพลปรับลุคพระเอกสายบู๊มาเป็นหนุ่มนักธุรกิจมาดเท่ ประกบนางเอกใหม่แกะกล่องมิ้นท์ชิเสกนันท์ สาวสวยใสจาก เจ็ด เอช ดี New Star ละครเพลงแอคชั่นคอมเมดี้ มาเฟียลำซิ่งนำแสดงโดยพระนางเคมีดี ฟีฟ่าเปรมอนันต์และชิงชิงคลิษฐา นอกจากนี้ยังมีนักร้องลูกทุ่งหนุ่มอารมณ์ดียิ่งยงยอดบัวงามและแจ็คธนพลมาร่วมสร้างความสนุกแบบจัดเต็มอีกด้วย สาวใช้ ดิลิเวอรี่ ได้คู่พระนางเคมีใหม่เมฆจุติภพแพรวเฌอมาวี กับเรื่องราวชุลมุนของสาวใช้จอมจุ้นกับเจ้านายหนุ่มคาสโนวาตัวพ่อ เตรียมกระชากหัวใจกับละครดราม่าน้ำตาท่วมจอ ที่รับประกันได้ว่าเข้มข้นทุกฉาก ทุกตอน ดั่งฟ้าสิ้นตะวัน โดยได้แชปวรากรมาโคจรมาพบกับมิ้นท์พรทิวาอีกครั้ง และละครดราม่าเข้มข้นสุดขั้วกับหงส์ในกรงกา นำแสดงโดยเบนสันติราชประกบพีพีพัชญา ใครรอดูเรื่องไหนก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป